สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่ามะรืน รายการที่จะพาทุกคนไปเปิดประตูสู่โลกของธรรมะ เรื่องลี้ลับ และความเชื่อโบราณ ที่บางครั้งอาจใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้ คืนนี้เราจะมาเล่าเรื่องของท้าวเวสสุวัณ เทพองค์หนึ่งที่หลายคนคุ้นชื่อ คุ้นรูป บางคนไหว้ท่านเพื่อโชคลาภ บางคนบูชาเพื่อป้องกันภัย แต่รู้ไหมครับว่าท่านไม่ได้เป็นแค่เทพแห่งทรัพย์เท่านั้น คืนนี้เราจะพาไปรู้จักอีกด้านหนึ่งของท้าวเวสสุวัณ ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือตอนที่ท้าวเวสสุวัณเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ใช่ครับ เทพผู้ปกครองเหล่ายักษ์เคยมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมถวายคาถาศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ป้องกันภัยจากภูตผีอมนุษย์ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ คืนนี้เราจะไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่ต้น แบบไม่รีบร้อน ไม่วกวน เล่าเหมือนเพื่อนคุยกัน แต่ยังคงเนื้อหาเข้มข้นสำหรับคนที่อยากรู้จริงๆ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่าท้าวเวสสุวัณคือใคร และเหตุใดท่านจึงกลายเป็นหนึ่งในเทพที่มีคนศรัทธามากที่สุดในไทย ไม่ว่าจะวัดไหนศาลไหนก็ต้องมีรูปท่านตั้งอยู่ ก่อนจะพูดถึงท้าวเวสสุวัณในฐานะผู้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เราต้องขยับมารู้จักตำแหน่งของท่านกันก่อน ท้าวเวสสุวัณไม่ได้เป็นแค่เทพเจ้าองค์หนึ่ง แต่ท่านคือหนึ่งในจาตุมหาราชิกา หรือก็คือเทพเจ้าทั้งสี่ที่คอยดูแลและปกครองโลกมนุษย์ในแต่ละทิศ ลองนึกภาพจักรวาลในพุทธศาสนา ตรงกลางคือเขาพระสุเมรุ ล้อมรอบด้วยทวีปต่างๆ และมีสวรรค์ชั้นต่ำที่อยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด นั่นก็คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นบ้านของเหล่าเทพทั้งสี่ เทพทั้งสี่นี้มีหน้าที่คุ้มครองโลกมนุษย์ ดูแลคนดี ปกป้องศาสนา และควบคุมสิ่งลี้ลับที่สายตามนุษย์มองไม่เห็น แต่ละท่านก็มีหน้าที่ของตัวเองชัดเจนครับ ท้าวทัตรัตน์ดูแลทิศตะวันออก ปกครองพวกคนธรรพ์ ท้าววิรุณหกดูแลทิศใต้ ปกครองพวกกุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ดูแลทิศตะวันตก ปกครองพวกนาค และท้าวเวสสุวัณปกครองทิศเหนือ ดูแลพวกยักษ์ทั้งหมด ใช่ครับ ท้าวเวสสุวัณก็คือ ราชาแห่งยักษ์ แต่ไม่ต้องกลัวนะว่าเป็นยักษ์แล้วจะน่ากลัว เพราะยักษ์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของท่านนั้น ไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายคน แต่กลับต้องรักษากฎระเบียบของโลกอีกด้วย โดยเฉพาะยักษ์ที่เคยผิดพลาดในอดีต แต่กลับตัวได้ ก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากท้าวเวสสุวัณ และสิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ท่านจะมีอำนาจใหญ่โต แต่เมื่อพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นในโลก ท้าวเวสสุวัณกลับแสดงความเคารพอย่างสูงสุด ไม่ใช่ในฐานะเทพที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ในฐานะผู้ที่รู้แจ้ง ซึ่งแม้แต่เทพก็ยังต้องนอบน้อม แล้วการเข้าเฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร มีเหตุอะไรที่ทำให้ท้าวเวสสุวรรณเสด็จลงมากันนะ เรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั้น ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎก ชื่อของพระสูตรนี้คือ อาตานาติยสูตร ซึ่งอยู่ในหมวดทีฆนิกายปาติกวรรคเป็นพระสูตรที่ว่ากันว่า มีพลังในการป้องกันภัยจากภูตผี อมนุษย์ และสิ่งลี้ลับ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล คืนหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏในเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ในเวลานั้นเอง ท้าวจาตุมหาราชิกาทั้งสี่องค์ ก็คือ ท้าวทัทรส ท้าววิรุณหก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวเวสสุวรรณ ได้พากันเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นของตน เพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในเวลากลางคืน ลองนึกภาพตามนะครับ ท่ามกลางความเงียบสงัดของภูเขา แสงแห่งเทวดาส่องสว่างไปทั่วบริเวณ ทั้งสี่องค์ทรงเครื่องงดงาม ยืนประนมมือด้วยความเคารพ พระพุทธเจ้าทรงนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ บรรยากาศขณะนั้นทั้งศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยพลัง แล้วท้าวเวสสุวรรณก็เป็นผู้นำกล่าวต่อหน้าพระพุทธองค์ว่า ขอถวายบทคาถาหนึ่งชุด เพื่อใช้เป็นเกราะให้กับพระพุทธเจ้าและสาวกสำหรับใช้ในการเดินทางจาริกเผยแผ่ธรรมะ บทคาถานี้คือ อาตานาติยปริตซึ่งมีความหมายโดยรวมคือ การป้องกันจากอมนุษย์ รวมถึงสิ่งที่มองไม่เห็น และอาจเบียดเบียนจิตใจผู้ปฏิบัติธรรม จุดประสงค์สำคัญคือ เพื่อให้พระสงฆ์ใช้สวดเมื่อต้องไปพักในสถานที่เปลี่ยว เงียบ หรือมีพลังงานลี้ลับ เทวดาทั้งสี่องค์ โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณขอรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลโดยตรง หากพระสงฆ์รูปใดสวดคาถานี้ พวกท่านจะรีบไปปกป้องให้ทันที ฟังดูแล้วนอกจากจะน่าเลื่อมใส ยังสัมผัสได้ถึงความร่วมมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอารักขาธรรมะ แม้แต่เหล่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ยังยินดีถวายความอารักขาแด่พระพุทธองค์ หลังจากที่ท้าวเวสสุวรรณพร้อมเทพทั้งสี่องค์ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็ได้กล่าวถึงอันตรายที่อาจเกิดกับพระสงฆ์โดยเฉพาะในระหว่างที่ออกเดินทางจาริกเข้าไปในป่าลึก ถิ่นเปลี่ยว หรือหมู่บ้านที่มีความเชื่อเรื่องภูตผีแรงๆ ท้าวเวสสุวรรณได้ทูลว่า ถึงแม้พระสงฆ์จะไม่เบียดเบียนใคร แต่บางครั้งอมนุษย์หรือภูตบางตนอาจไม่รู้หรืออาจขาดเมตตาทำให้เข้ามารบกวนทำให้จิตใจหวั่นไหว หรือเกิดอุปสรรคในการปฏิบัติ เพราะเหตุนี้ท่านจึงได้ถวายบทคาถาที่ชื่อว่า อาตานาติยปริต ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหนึ่งนะครับ แต่อาตานาติยปริตเป็นบทสวดที่เก่าแก่และทวนพลังมากที่สุดบทหนึ่ง ในทางปฏิบัติ บทนี้ใช้เพื่อป้องกันภัยจากอมนุษย์ ขจัดพลังลบที่มองไม่เห็น ทำให้จิตสงบ มีสมาธิและกล้าหาญในสถานที่เงียบเปลี่ยว ท่านท้าวเวสสุวัณยังเน้นว่า พระสงฆ์ที่ไปยังสถานที่ไม่คุ้นเคย ควรสวดคาถานี้ออกเสียงชัดๆ เมื่อพวกเทพได้ยินเสียงบทสวดนี้ จะรีบลงมาช่วยปกป้องทันที ไม่ใช่แค่พระสงฆ์นะครับ แม้แต่ฆราวาสอย่างพวกเรานี่แหละ ก็สามารถสวดเพื่อเตือนสติ ให้มีสมาธิและตั้งใจอยู่กับความดีในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน สิ่งที่น่าสนใจคือท้าวเวสสุวัณไม่ได้เพียงมอบคาถา แต่ยังให้คำมั่น ว่าจะรับหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองพระศาสนาอย่างใกล้ชิด ท่านแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด แม้ตัวเองเป็นถึงราชาแห่งยักษ์ ก็ยังกล่าวว่า ธรรมะของพระองค์คือแสงสว่างของโลกทั้งสาม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ในจักรวาลของพุทธศาสนา แม้แต่เทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังน้อมใจต่อธรรม เรื่องที่ท้าวเวสสุวัณเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แค่เหตุการณ์น่าสนใจในทางประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่มันยังสะท้อนถึงอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมาก ลองคิดดูนะครับ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นราชาแห่งยักษ์ ผู้มีฤทธิ์และอำนาจมากมาย กลับแสดงความเคารพอย่างเต็มเปี่ยมต่อพระพุทธเจ้า โดยไม่ถือตัว ไม่อวดอำนาจ แต่ยอมถวายตนเป็นผู้คุ้มครองพระธรรม สิ่งนี้สอนเราได้ว่า 1. ใครมีธรรมะย่อมเป็นที่เคารพ แม้แต่เทวดาก็ยังน้อมใจ ในโลกนี้ไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าเจอคนที่มีศีล มีธรรมแท้ๆ เราก็ยังรู้สึกเคารพจากใจลึกๆ ธรรมะคือสิ่งที่สูงกว่าสถานะหรือตำแหน่งใดๆ แม้แต่เทวดาก็ยังต้องฟังธรรม 2. ศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่แค่บูชา แต่คือการรับใช้ธรรม ท้าวเวสสุวัณไม่ได้เพียงมาน้อมไหว้พระพุทธเจ้า แต่ยังเสนอตัวในการปกป้องพระธรรม และมอบคาถาที่ใช้ได้จริงให้กับผู้ปฏิบัติธรรม นี่คือการแสดงให้เห็นว่า คนที่ศรัทธาจริงจะไม่ใช่แค่ไหว้ แต่จะลงมืออุปถัมภ์ในทางปฏิบัติ 3. ความกลัวสิ่งลี้ลับ แก้ได้ด้วยสติและธรรมะ คาถาอาตานาติยะไม่ได้มีไว้แค่ขับไล่ผี แต่มันช่วยให้ใจเราสงบ ทำให้เรากล้าหาญเมื่ออยู่ในที่มืดหรือเผชิญกับสิ่งไม่แน่นอน มันไม่ใช่แค่เวทมนต์ แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า ตราบใดที่ใจเราตั้งมั่นอยู่ในธรรม ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว หลังจากเหตุการณ์ในพระไตรปิฎก เรื่องราวของท้าวเวสสุวัณก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ความศรัทธาของผู้คนในองค์ท้าวเวสสุวัณเริ่มขยายกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในบ้านเราประเทศไทย ในคติไทยท่านถูกยกให้เป็นเทพแห่งโชคลาภ การป้องกันภัย และการปกครอง ภาพลักษณ์ของท่านในวัดหรือศาลต่างๆ มักจะมาในรูปของยักษ์ยืนถือกระบอง หน้าขรึม หน้าน่าเกรงขาม บางท่านก็มีกายสีเขียว สีทอง หรือแม้แต่สีดำ ขึ้นอยู่กับแนวทางของแต่ละสำนัก แต่ไม่ว่าองค์ไหน สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ผู้คนเชื่อว่าท่านสามารถช่วยปัดเป่าภูตผีปีศาจและเรียกทรัพย์ได้
แล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับโชคลาภ คำตอบคือ ในอดีตชาติของท้าวเวสสุวัณ ท่านเคยเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่ง ทำการค้าอย่างซื่อสัตย์ แบ่งปันทรัพย์ให้คนยากไร้ และถวายทานบำรุงพระสงฆ์อยู่เสมอ ด้วยผลบุญเหล่านั้นทำให้ท่านได้บังเกิดเป็นเทพผู้ครองทรัพย์ มีอำนาจควบคุมสมบัติของโลก และกลายเป็นต้นแบบของเศรษฐีผู้มีศีลธรรม 2. ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับการป้องกันภัย ก็เพราะในฐานะจาตุมหาราช ท้าวเวสสุวัณมีหน้าที่ปกครองเหล่ายักษ์ และคอยสอดส่องพวกภูตผีอมนุษย์ ให้ไม่รบกวนโลกมนุษย์มากเกินไป ชาวบ้านจึงนิยมบูชาท่านเพื่อให้คุ้มครอง โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกลางคืน เดินทางไกล หรืออยู่ในสถานที่เปลี่ยว ความเชื่อทั้งหมดนี้ แม้จะฟังดูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่หากมองลึกลงไป เราจะพบว่ามันสะท้อนถึงจิตวิทยาแห่งการพึ่งพาตนเอง การไหว้ท้าวเวสสุวัณก็เหมือนการเตือนใจตัวเองว่า ถ้าทำมาค้าขายอย่างซื่อสัตย์ช่วยเหลือผู้อื่น และมีจิตใจเมตตา เราก็สามารถเป็นเศรษฐีผู้มีธรรมได้เหมือนท่าน